เมื่อฮีโร่ไฟนอลแฟนตาซีโผล่มายังโลกจริงคุณจะเลือกเป็นใคร เกมมือถือใหม่ล่าสุดจาก Square Enix ที่กำลังทำให้แฟนคลับตื่นเต้นอย่างมากคือ Dissidia Duellum Final Fantasy เกมแนว สาม วี สาม Team Boss Battle Arena ที่รวมตัวละครโปรดจากจักรวาล Final Fantasy มาเป็นทีมต่อสู้กันอย่างเหงาะแง่คราวนี้ พวกเขาไม่ได้อยู่ในโลกของตนเอง แต่โผล่มายังโตเกียวในยุคปัจจุบันที่กำลังถูกความมืดปกคลุมโดย Chaos และเหล่าฮีโร่แห่งแสงต้องร่วมมือกันเพื่อกำจัดมัน แต่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือผู้เล่นจะได้เลือกตัวละครโปรดจากหลากหลายภาคของ Final Fantasy เช่น Kain Highwind Warrior of Light Terra Cloud Rinoa Zidane Lightning และยังมีตัวละครใหม่เข้าร่วมอย่างกอเยจากซิลและพรอมโทจาก เอฟ เอฟ เอ็กซ์ วี ซึ่งเมื่อพวกเขามาเยือนโลกปัจจุบันเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายก็ถูกอัปเดตให้ทันสมัย แต่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบสไตล์คลาสสิกก็สามารถปรับเปลี่ยนสกินได้ตามใจชอบ แล้วคุณจะเลือกทีมใด ทีมของคุณจะต้องทำงานร่วมกันอย่างลงตัว เพื่อเอาชนะบอสในเวลาที่รวดเร็วที่สุดกว่าทีมฝ่ายตรงข้ามเกมนี้ไม่ได้เน้นแค่ทักษะในการต่อสู้ แต่ยังต้องการกลยุทธ์และการวางแผนอย่างละเอียดด้วย และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปเกมนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์สาย hardcore แต่ Square Enix ยังสัญญาว่าเกมนี้จะเล่นง่ายสบายนิ้ว และเหมาะสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่า เกม Dissidia Duellum Final Fantasy มีกำหนดเปิดให้บริการภายในปี สองพันยี่สิบหก บนมือถือระบบ iOS และ Android โดยเดือนพฤศจิกายนนี้จะเริ่มทดสอบ closed beta ในแถบสหรัฐอเมริกาและแคนาดานอกจากนี้ยังจะมีตัวละครใหม่ๆเพิ่มเติมที่จะถูกเปิดเผยในอนาคต โดยมีโอกาสสูงว่าจะมีไคลรอชฟิลด์ตัวเอกจากภาค สิบหก เข้าร่วมด้วย คุณคิดยังไงกับเกมนี้ คุณคิดว่าตัวละครใดจะเป็นที่นิยมที่สุด และคุณจะเลือกทีมใดเพื่อเอาชนะบอส อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย